ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC และท่านผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านครับผม กับผมแฮ็กบ่าวดอยมีสินค้าใหม่มานำเสนอ จะสวยสดงดงามขนาดไหนเชิญรับชมได้เลยครับผมนี่ สินค้าในร้านหน้าร้านจะมีอยู่3ชุดนะครับเพิ่มมาอีกชุดแล้วครับเข้าใหม่ครับ ตอนนี้จะเป็น110นะครับที่เข้ามาใหม่ครับนี่เพิ่ม1ชุดแล้วครับ เดี๋ยวจะมีของเข้ามาเติมเรื่อยๆครับ สำหรับพี่ๆ FC ที่ถามกันมาว่า3เกียร์เนาะ ผมก็ไม่ มั่นใจเท่าไหร่นะครับ ว่ามันเป็นโครงตัวไหนครับ ตัวนี้จะเป็น2เกียร์เดินหน้านะครับ1เกียร์ถอยหลังครับก็จะเป็น3เกียร์เหมือนกันครับ ย้ำนะครับ2เกียร์เดินหน้าครับ1เกียร์ถอยครับเป็น3เกียร์ครับใช่ตัวนี้หรือเปล่าครับ ถ้าตัวนี้จะอยู่ที่ราคาเดี๋ยวผมดูราคา13,000ครับ นะถ้าผมจำไม่ผิดครับ ตัวนี้ โครงกระทิงแดงครับ13,000เลยนะครับนี่2เกียร์เดินหน้าครับ1เกียร์ถอยหลังนะครับนี่ตัวนี้ราคาเบาเลยครับ13,000นะครับ จะมี สิงห์สยามนะครับ แล้วก็บิ๊กจิ๋วอยู่ตรงโน้นครับโน่นโน่นบิ๊กจิ๋วครับ ตัวนี้ก็ตาช้างบิ๊กจิ๋วเหมือนกันครับนี่ 13,000นะครับนี่13,000 13,000ครับตัวโน้นก็13,000ครับ จะมีอยู่สี่คันครับเนี่ย ส่วนตัวโน้น15,000ครับไกลๆโน้นนะครับแต่ไม่ทราบว่ายี่ห้ออะไรนะครับ แต่ตัวนี้นี่2เกียร์เดินหน้าครับ1เกียร์ถอยหลังครับไม่ทราบว่าจะใช่หรือเปล่าครับที่ PFC คอมเมนต์เข้ามาเนาะผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับนี่ ตัวนี้13,000นะครับราคาเบาเลยครับนี่ ประมาณนี้ครับสวดทรงครับสวยๆครับนี่ สีแจ่มๆครับนี่ พร้อมใช้ครับเก็บรั่วเก็บซึมครบหมดครับนี่ประมาณนี้เลยครับนี่ เดี๋ยววันนี้พาเดินดูอะไหล่ครับและรถไถครับนี่จัดหนักจัดเต็มนะครับวันนี้ครับนี่ คงบิ๊กจุงบิ๊กจิ๋วครับนี่ ส่วนผานธงผานไถและคาดครับ มีนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูรถไถเนาะเดี๋ยวมาดูอะไหล่ก่อนครับนี่ ยกล่องมีครับนี่ ยกล่องครับแต่ ยังไม่ได้ถามราคานะครับถ้า PFC อยากได้ก็ลองคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมมาถามราคาให้เนาะ ส่วนตัวโน้น ผมพาไปดูครับน่าจะผ่านพวนแล้วครับ นี่เผาสาลี่ครับมีครับปั๊มน้ำครับ อันนี้ตัวยกล่องครับนี่ตัวนี้ครับยกล่องครับนี่ผ่านยกล่องครับ ตัวนี้ใบมีดครับใบมีด โอ้คล้ายๆกรีดล่องนะครับเนี่ย ส่วนตัวนี้ครับนี่ กรีดล่องเหมือนกันครับนี่ตัวนี้นะครับนี่ ผานพวนครับนี่ ตัวนี้ครับโอ้สวยอยู่ครับนี่ อ๋อยกล่องครับไม่ใช่ครับแต่ไม่ได้ใส่ใบมีดครับโอ้ตัวนี้ยกล่องเหมือนกันครับ ถ้าอยากได้ก็ลองคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวผมมา ถามเฮียให้เนาะ ส่วน ที่หยอดข้าวโพดหยอดข้าวครับมีนะครับเครื่องหยอดครับ ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 2-3 พันนี่นะครับประมาณนี้เนาะ ส่วนนี้เพลาครับเพลาท้ายครับนี่ เยอะครับนี่ เอาไปใส่สาลี่ครับ นี่ เยอะครับ1 2 3 4 5 5เส้นนะครับเนี่ย แต่ไม่ทราบว่าของยี่ห้ออะไรครับแต่ ราคานี่บอกเลยว่าเบาหวิวแน่นอนครับ ล้อเหล็กครับผาน3ครับมีครับ ใครอยากได้ครับมี1ตัวนะครับนี่ผาน3ครับ นี้คอสาลี่ครับมีเหมือนกันครับนี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวก ผานใหญ่ครับนี่ อันนี้น่าจะหยอดนะมั้งครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ครับเครื่องหยอดนะครับเนี่ยดูท่าแล้วครับ น่าจะเครื่องหยอดนะครับ นี่ใช่หรือเปล่าไม่รู้ครับไม่มั่นใจครับนี่ตัวนี้กรีดร่องครับนี่พวกเครื่องครับล้อเหล็กครับนี่มีนะครับนี่ ล้อเหล็กยังไม่ได้ทำสีครับแต่ไม่ทราบราคานะครับ น่าจะทำสีก่อนแล้วมั้งครับนี่ ตอนนี้เราไปนี่อีกครับกระทะครับ กระทะ รถไถครับนี่มีเยอะเลยครับมาเลือกเอาได้ครับนี่ ส่วนเบอร์โทรและที่อยู่ท้ายคลิปนะครับนี่ประมาณนี้ครับของในร้านครับ ก็จะมี1ชุดข้างในครับโอ้ตัวนี้สวยมากครับเดี๋ยวพาไปดูครับนี่ อันนี้ปั๊มน้ำครับนี่ไอ้ที่ว่าทำแล้วครับนี่ล้อเหล็กครับสวยๆแบบนี้เลยครับนี่ ราคาไม่แรงแน่นอนครับนี่ เอาสาลี่ครับโอ้โห เฮียน่าจะต่อเองนะครับนี่ใหม่กิ๊กเลยครับนี่ โอ้สวยมากครับ ประมาณนี้ครับอันนี้น่าจะลูกค้าสั่งนะครับนี่ ปั๊มน้ำครับนี่ อันนี้ทำเองกับร้านนะครับนี่ ราคาไม่แรงแน่นอนครับเพราะว่าเฮียประกอบเองนะครับนี่ตัวคอสาลี่ครับนี่ อันนี้ทางร้านทำเองนะครับนี่ ถ้าไม่ทำเองนี่ขายถูกไม่ได้แน่นอนครับอันนี้ผลิตเองขายเองครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าราคานี่ทำไมถึงไม่สูงครับนี่ใครมาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ส่วนยางครับเยอะครับนี่ เยอะมากครับยางครับ โน่นครับโอ้โห ยางมือสองครับสภาพสวยครับนี่เป็นล้อเป็นชุดก็มีนะครับ6 รูครับนี่ เยอะมากครับนี่ประมาณนี้ครับ ส่วนคันนี้จะเป็น โอ้โหยังไม่ได้ออกไปนะครับ RT 100นะครับเนี่ย โอ้โหสวยมากครับนี่ RT 100ครับ สภาพสวยๆแจ่มๆครับ บอกเลยว่าสวยมากครับนี่ ตัวนี้ตัว100นะครับนี่ตัวนี้อยู่ที่ราคา 24,000 นะครับ โครงสยามพัฒน์นี่ 28,000 บาทครับนี่ล้อสวยๆครับ อันนี้ สภาพเหมือนใหม่แล้วครับนี่ใครอยากได้ก็ประมาณคู่ละ 4,000 ครึ่งๆเนี่ยนะครับประมาณนี้เนาะ ราคาต้องถามอีกรอบนึงเนาะเพราะว่าผมให้ราคานี่ไปคร่าวๆนะครับ ราคาจะขึ้นอยู่กับเฮียตั้งนะครับถูกแพงครับอันนี้คือผมบอกคร่าวๆครับ ต้องมาเช็คราคาอีกรอบครับนี่ประมาณนี้ครับโครงครับ โครง 28,000ครับอันนี้ทำเพิ่งเสร็จยังไม่ได้ออกหน้าบ้านครับสวยมากครับ ตัว RT 100ครับตัวนี้โอ้โหเนียนกริบครับโอ้โหสวยมากครับอยากได้เลยผมโครงนี้ครับโอ้โห โอ้โหสวยมากเลยครับไม่เอาออกไปโชว์เลยครับคันนี้ครับหรือมีลูกค้าครับไม่น่ามีแล้วครับ นี่น่าจะ ยังไม่ได้เอาออกไปโชว์ครับนี่ ส่วน PFC ที่คอมเมนต์มาบอกว่าขายของก็สตาร์ทเครื่องให้ฟังนี่ บอกเลยว่า เครื่องนี่ใช้งานปกติทุกคันนะครับไม่ไอไม่ดันครับ จะให้ผมสตาร์ท ทุกคัน ทุกเครื่องมันก็ไม่ไหวเนาะ เพราะว่าถ้าบันไดสตาร์ทนี่ผมสตาร์ทได้ครับนี่คนจับกล้องก็ไม่มีเนาะ อันนี้ผมไม่โกหกขายของอยู่แล้วครับของนี่ ดีแน่นอนครับรับประกันพร้อมใช้ครับนี่ ไม่ว่าไม่ได้ซื้อไปซ่อมแน่นอนครับซื้อไปใช้ครับซื้อจากร้านเฮียครับ ซื้อไปใช้แน่นอนครับไม่ได้ซื้อไปซ่อมครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดครับคร่าวๆครับนี่ ตัวนี้เป็น RT 100นะครับสีแดงครับโอ้โหสีสดมากครับ 24,000 บาทครับตัวนี้ครับ ส่วนโครงนี่ 28,000ครับดูครับ FCD ครับสยามตาช้างครับนี่สวยๆครับโลโก้ครับ ครบครับ นี่ ดูสภาพสีสันครับ ตัวนี้เบิกใหม่น็อตเบิกใหม่อันนี้เบิกใหม่ครับดูนี่ครับเหมือนเบิกใหม่นะครับ โอ้โหหรือใหม่ครับโอ้โหยังไม่มีรอยใช้งานเลยครับ น่าจะใหม่มั้งครับเนี่ย นี่ใหม่ครับ โครงนี้สภาพสวยมากครับ นี่ใครได้ไปนี่บอกเลยว่าคุ้มนะครับ ถ้ามาดูก็ บอกว่าแฮ็กบ่าวดอยรีวิวครับ จะได้คันใหม่หน่อยครับโอ้โหคันนี้ผมแนะนำนะครับพี่ FC ครับ โอ้ถ้าผม งบพอนี่ผมโอ้โหเอาไปใช้แน่นอนครับตัวนี้สวยมากครับตั้งแต่ดูมาเนาะ สภาพเนี่ยโอ้โห สวยจริงครับตัวนี้จะเป็น3เกียร์เดินหน้านะครับ1เกียร์ถอยหลังครับ1ว่างครับ อันนี้ย้ำอีกครั้งนะครับ3เกียร์เดินหน้าครับ 1เกียร์ถอยหลังครับแล้วก็เกียร์ว่างเนาะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับพี่ PFC คอมเมนต์มาว่าอยากได้3เกียร์ครับ3เกียร์แบบไหนครับ3เกียร์ลมเกียร์ถอยแล้วครับ หรือ3เกียร์เดินหน้าครับ1เกียร์ถอยครับนี่ผมไม่ทราบจริงๆนะครับเนี่ย ทวนราคาอีกครั้งนะครับเดี๋ยวหาว่าผมไม่บอกราคาเนาะ ทุกๆคลิปนี่ผมจะมีราคาให้ทุกคลิปนะครับ ถ้าอยากได้จริงนี่ก็ เจาะจงนะครับอยากฟังเสียงเครื่องไหนครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้แน่นอนครับนี่ จะให้ผมสตาร์ททุกเครื่องผมก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ อันนี้ แต่รับรองว่าใช้งานปกติแน่นอนครับเดี๋ยวผมเอาออกไปดูข้างนอกนะตอนนี้ทวนอีกครั้ง 24,000 บาทครับ โครงนี่ 28,000ครับสภาพนางฟ้าครับนี่ตัวร้อยนะครับนี่ RT 100ครับ RT 100พัดครับสวยๆเรียบๆครับโอ้โหดูสีสันครับ บอกเลยว่าโอ้โห สภาพนางฟ้าครับดูดอกยางครับเหลือๆครับ ซื้อไปใช้ลืมเลยครับตัวนี้สวยมากครับ RT 100ครับ ส่วนมากถ้าเอาออกไปนะ ไม่เกิน1อาทิตย์ครับ หรือ 2-3 วันครับ ลูกค้าไม่เอาไปแน่นอนครับ อันนี้ยังไม่ได้ออกหน้าร้านนะครับPPFC ท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งไว้ก็รีบๆเลยนะครับ จะได้ เห็นคลิปก่อนใครนะครับไม่งั้นมาซื้อไม่ทันแน่นอนครับของสวยๆงามแบบนี้ครับนี่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมพาออกไปดูข้างนอกครับนี่ สินค้าในร้านก็จะมีประมาณนี้ครับหม้อนุ่งหม้อน้ำโอ้ อันนี้เหลือน้อยแล้วครับเนี่ย ปั๊มน้ำครับแต่ก่อนเยอะมากครับ PPFC เอาไปใช้เยอะแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกครับไป เดี๋ยวพาเดินทัวร์ร้านหน่อยครับนี่ เอาแบบ จุใจแล้วครับ นี่ใครอยากได้สินค้าชิ้นไหนก็ลองโทรมาถามได้ครับ หรือติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรท้ายคลิปครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูเบอร์โทรก่อนเลยครับ ครึ่งคลิปนี้ก็ให้แล้วครับเดี๋ยวท้ายคลิปมาให้อีกรอบครับนี่เบอร์โทรเนาะ นี่ประมาณนี้ครับติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับใครสนใจเครื่องตัวไหนคันไหนครับนี่ประมาณนี้เนาะ นี่ชัดๆหน่อยครับนี่ ประมาณนี้เนาะ ชัดแล้วครับเดี๋ยวท้ายคลิปพามาดูอีกรอบครับเผื่อเข้า PFC เข้ามาดูใหม่จะได้เห็นเบอร์โทรเนาะนี่ ส่วนเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น110นะครับนี่ที่ว่าหน้าร้านครับ110 110จะอยู่ที่ 26,000 บาทครับบอกราคาเลยครับไม่อุบราคาอยู่แล้วครับ 26,000 บาทครับ ส่วนโครงนี้นะ 28,000 บาทครับสภาพเลี่ยมๆกิ๊กกลิกเลยครับนี่ประมาณนี้ครับ สภาพนางฟ้าเลยครับนี่ประมาณนี้ครับเลี่ยมๆครับ นี่ ดูดอกยางครับล้อครับสวยๆกิ๊กกลิกเลยครับนี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ดูครับ ให้ดูแบบละเอียดละเอียดหน่อยครับนี่ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ 28,000 บาทนะครับนี่ ตัว110นี่จะอยู่ที่26,000 บาทครับ ราคาจะตามสเปคแรงเนาะ ถ้าสเปคสูงหน่อยก็จะราคาขึ้นสูงหน่อยครับ ประมาณนี้ครับ นี่ ตัวนี้ RT นะครับ RT 110ครับ 26,000 บาทครับ โครงนี่28,000ครับ ดูดอกยงดอกยางครับกลิกๆครับ
เนี่ยตัวนี้ชนะ
เลี่ยมๆครับ บอกเลยว่าสวยมากครับ นี่
หากินยาก
โอ้โห อย่างสวยเลยครับ นี่ประมาณนี้ครับ
ก็เอามา ก็มา
โอ้โห อย่างสวยเลยครับ
อารมณ์ไม่ตีร่วงเยอะๆแล้ว
นี่ผมถ้าผมมี งบพอนะ ผมมาจัดแน่นอนครับ ชุดนี้ครับ เพราะว่าผมมีเครื่องเก่าอยู่แล้วครับ เครื่อง RT 7แรงครับ
อร่อย
ของพ่อตาครับให้ผมไว้ครับเดี๋ยวผมจะเอามาแต่งอยู่ครับ
ใช่ มะม่วงกระหล่ำย่าง
เดี๋ยว PPFC รอชมเลยครับรถไถผมนะ
ผมว่ามันจะมัน
แจ๋วแน่นอนครับ
หวานอันนี้มันหวาน
นี่ ผมจะใส่ครอบล้อนี่ครับ นี่ครอบล้อนี่ แล้วก็ชุดนี้นะครับ สวยๆเลี่ยมๆครับ นี่
โอ้อร่อย
ผมจะเอามาให้ทางร้านนี่แหละใส่ให้ครับ แต่งให้ครับ รอชมครับ สวยๆครับ นี่ประมาณนี้เนาะ ต่อมาจะเป็น120ครับ120นะครับ120จะอยู่ที่27,000 บาทนะครับ ส่วนโครงนี้ราคาเท่ากันนะครับ28,000 บาทครับนี่ประมาณนี้ครับ
แต่
สวยๆเรียมๆครับ นี่ประมาณนี้ครับ
ติดลบแล้ว
นี่
ติดไม่ลอยเนี่ยมันต้องที่ว่าไม่ติดลบ
สวยมากครับ นี่ประมาณนี้ครับ ดูสีสันครับผมให้แบบ
ถ้าเกิดไม่แตะเป็นอะไรขึ้นไปตัวเนี้ย
90% นะครับ
เกิดเลยนะ
สวยขนาดนี้ครับนี่ประมาณนี้ครับ
เข้าใจไหม
เก็บรายละเอียดได้สุดจัดจริงๆครับ
ไม่รู้จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องด้วยไง
นี่ ตัวนี้27,000 บาทครับโครงนี่28,000ครับ ส่วนใครที่ว่าอยากได้รุ่นใหม่
ที่
ใหม่อีกมาหน่อยครับไฟ LED ครับ
ไม่แก่ทยอยมาทางนี้นะรู้
ตัวนี้จะ110ครับ
ติดลบหมดเลย
ตัวนี้ ZT นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้28,000
ใช่
บาทครับ28,000 บาทครับ
เราไม่ประมาท
ส่วนโครงนี่ก็ สยามพัดเอกนี่ก็28,000 บาทครับ ชุดนี้56,000ครับนี่ มาคุยราคาเอาครับ จะถูกจะแพงก็ขึ้นอยู่กับเฮียเนาะมาคุยราคากันครับ
ทุกอย่างเลย
ราคานี่คือตั้งไว้กลางๆนะครับนี่
อย่าง
ถ้ามาต่อนี่ก็ น่าจะให้ครับ บอกมาจากแฮกบ่าวดอยครับ ก็มีค่าน้ำมันเล็กๆน้อยๆครับนี่ให้เนาะนี่ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องครับนี่ ตัวนี้28,000ครับ โครงก็28,000 ครับนี่
เราต้องเข้าใจในกรณีอย่างนี้ด้วย
เดี๋ยวพาไปดูเครื่องครับ
ไม่ได้ครอบครองอย่างเขาครอบครอง
จะสวยขนาดไหนครับ ใครชอบแต่งไฟออกท่อก็มีนะครับนี่
เลยนะ
ตัวนี้เลยครับ40,000ถ้วนครับนี่
ก็
TF 150 DI ครับ ตัวแรงครับ เข็นมันเข็นข้าวโพด เข็นฟางครับ สเต็ปนี้โอ้โห ปั่นนุ่งปั่นนานี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ดีครับ ดูท่อครับ
หรือจะปรับถ้า
หม้อกรองครับ คุ้มครับตัวนี้ครับ
หรือว่า
40,000นะครับตัวนี้ครับนี่
กรณีอย่างเงี้ย ต้อง
ตัวนี้ก็40,000ครับนี่ราคาเท่ากัน2ตัวนี้ครับ
แต่ตัว
150ครับนี่
เยอะ
สวยๆคลิกๆเลยครับนี่เรียมๆครับ
เรา
เรียมๆเลยครับเรียมมากครับนี่
ประมาณ อาทิตย์ละ500
ถ้าซื้อไปจริงนี่ก็น่าจะใส่โมเล่ให้ครับนี่คือทำไม่โชว์ไงครับนี่ประมาณนี้ครับ สวยมากครับ 40,000 ถ้วนนะครับตัวนี้ครับ ดูรายละเอียดครับ ตัวนี้คลิปก่อนๆนี่เคยลองให้ฟังเสียงนะครับสเต็ปไฟออกท่อครับ
แต่ว่ามันเป็นอะไรขึ้นมาเราก็
แต่ตอนนี้ช่างนี่ยังไม่ว่างเนาะ ถ้าว่างนี่ผมเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงครับเดี๋ยวรอถามช่างก่อนครับว่าช่างจะว่างหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวลองให้สักสเต็ปครับเดี๋ยวรีวิวอีก
ผู้จัดการ
ไปเรื่อยๆก่อนครับตัวนี้ 45,000 นะครับ160นะครับเนี่ย
เรื่องอะไร
45,000ครับ160ยังไม่ติดสติ๊กเกอร์นะครับนี่ตัวนี้ครับ 45,000 บาทครับนี่ยังไม่ติดสติ๊กเกอร์นะครับเนี่ย นี่สวยครับ
ไปให้เขา
สวยมากครับ นี่ดูตรงน็อตครับไล่ใหม่ครับ ดูท่อก็รู้ครับ ดักแรงไม่แรงครับท่อใหญ่ๆเลยครับประมาณนี้ครับ นี่ 45,000ครับ ส่วนนี้จะเป็น140ครับ 37,000ครับนี่คลิปนี้เอาแบบ คุ้มๆเลยครับ PPFC เข้ามาดูครับ นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนะครับนี่ 33,000 บาทครับตัวนี้ครับ มีราคาให้ทุกเครื่องนะครับทุกคันครับ นี่ถ้า PFC ดูนี่ FC เก่าๆนี่น่าจะรู้ราคานะครับเพราะว่าผมให้ราคาทุกคลิปนะครับนี่ ตัวนี้ 33,000 บาทครับนี่ตัวนี้ ZT 155ครับ ZT 155จะอยู่ที่ 38,000 บาทครับนี่ 38,000 บาทครับนี่ไม่ไอไม่ดันพร้อมใช้งานปกตินะครับนี่ 38,000 บาทครับ สวยๆครับเลี่ยมๆครับนี่ โมเล่ใส่ให้นะครับถ้าเอาจริงครับนี่ 38,000 บาทครับ นี่คู่เลยครับนี่ตัวนี้ 38,000 บาทครับตัวนี้ก็ 38,000 บาทครับ มาหาครับน้องครับจำได้ครับ <laughs> เห็นผมมาถ่ายคลิปนี่มาหาทุกครั้งครับนี่ ไม่ได้มีขนมมาฝากน้องเลยครับ 38,000 บาทครับนี่ สวยๆเลี่ยมๆครับราคานี้ ถ้าเปรียบเทียบเนาะ อันนี้ผมก็ไม่ว่าคนชอบไม่ชอบเนาะอันนี้จะราคาไม่สูงเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะสูงหน่อยเนาะอันนี้ถ้าเปรียบเทียบราคาเนาะตัวนี้ 40,000นะครับ ตัวนี้ได้ ZT นี่ 38,000ครับนี่ก็ราคาห่างกันไม่เยอะครับแล้วแต่คนชอบเนาะ ชอบแรงๆก็นี่เนาะ นี่ก็ดีเหมือนกันครับทนกันแรงเหมือนกันครับนี่ ตัวนี้เหมือนที่ผมเอาน้องมาเลี้ยงเลยครับนี่เหมือนที่ผมที่บ้านเลยครับ38,000 บาทครับ นี่ถ้าสั่นก็ขออภัยบ้าง <laughs> ขออภัยพี่ๆ FC นะครับมือสั่นหน่อยครับยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับ ตัวนี้ RT 140ครับ33,000 บาทครับ33,000 บาทครับ ตัว125นี่125จะมี1เครื่องนะครับตัวนี้29,000ครับนี่29,000 บาทครับนี่
ก็มีแต่
ส่วนตัวนี้140ครับนี่140ครับ140จะอยู่ที่33,000ครับตัวนี้ก็140ครับ33,000ครับ ตัวนู้น RT 155จะมี1เครื่องนะครับ37,000 บาทครับนี่ ประมาณนี้เนาะนี่ สวยๆครับแถวแรกครับ
แล้วก็เดินมาแล้วบอก
เดี๋ยวผมพาไปดูแถวที่2ครับ แถวที่2ก็จะมีเดี๋ยวผมเข้าไปไม่ได้นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ถ่ายข้างนอกครับตัวนี้จะเป็น ET ครับ ET จะมี
ปีหน้าเขาจะไป
8 แรง9แรงครึ่ง11แรงครับ8แรงนี่จะอยู่ที่14,000ครับ
นี่ไปแค่พัทยา
9.5 จะอยู่ที่
ไปไล่ไป
17,500ครับ
พันอะไรขึ้นไป
ส่วน 11แรงนี่22,000ครับนี่ประมาณนี้
เที่ยวอะไร
ส่วน TF 115ครับเครื่องตัวนี้ก็ฮิตไม่แพ้กันครับ ส่วนมากเห็น PFC เขาเอาไปอัพ step 120เนาะ
ก็ไปนอนอยู่พัทยา 2 คืนเดี๋ยวมาเที่ยว
เอาไปจูนไป remap เนาะโอ้โหแรงมากครับตัวนี้ครับ อัพเป็น120 ครับ
มันก็พาเที่ยวโอ้
เข็นมันนี่ผมเห็น
ไปเดี๋ยวกูพาไป
PFC นี่อย่างสุดเลยครับโอ้โหลองเข้าไปดูนะครับ
เขาอยู่
ถ้าใครกำลังลังเลอยู่ครับตัวนี้ไปอัพ120ได้ครับ
ใกล้ พาไป เรา3 ทุ่มกว่า
ตัวนี้จะอยู่ที่22,000 บาทนะครับ
ไม่ไปแล้วว่าคุณนอนเอาเถอะ
22,000ครับ จะมี2ตัวครับ
เดี๋ยวมึงก็รู้เราก็เลยเดินไปพอไปโอ้
ส่วนตัวนี้ TF 150นี่
โห
ผมยังไม่รู้ราคานะครับ
แบบซอยนี้อย่างนี้ก็
ว่าราคาเท่าไหร่
มั้ง
ราคาน่าจะอยู่ที่20,000ลงมานะครับ เพราะว่าตัวนี้ 22,000 แล้วครับ
สองฝั่ง
น่าจะ 20,000 นะมั้งครับนี่
ไม่มีอะไรเดินเลย
เดาๆนะครับ นี่
ผู้หญิงก็นั่งเดิน
ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากได้ NC 131นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีของเข้ามาเลยครับ ประมาณอาทิตย์หน้าน่าจะได้ครับ
จะเอาเกรดไหนอ่ะ
นี่ประมาณนี้ครับ
ฝรั่งก็มี ฝรั่งที่สวย
ประมาณนี้ครับ
ขายเลย
เดี๋ยวผมพาไปดู ไอ้นี่ครับ แท่นเครื่องครับ 2,800 นะครับ นี่แท่นเครื่อง น่าจะ2,800ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปั๊มแรงดันโค้งสยาม เดี๋ยวผมดูราคาเช็คราคาอีกรอบนะครับ ตัวนี้ทำเองนะครับ เนี่ย ไม่ได้รับมาจากไหนนะครับ ร้านเฮียทำเองนะครับเลยขายได้ถูกหน่อยครับ ถ้าใครอยากได้เนาะ แท่นวางเครื่องโอ้2,800ครับนี่ รู้ราคาแล้ว2,800ครับนี่มีเลือกครับมีเลือกเยอะครับเป็น10ครับนี่ ถ้าใครจะไปติดปั๊มน้ำ ติดเครื่องรถไถนี่ก็มีนะครับมีเป็น10ครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นรถการเกษตรครับยังไม่ได้ใส่เครื่องนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่70,000 80,000หรือ90,000นะครับประมาณนี้โครงเนาะ นี่ประมาณนี้ครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ90,000นะครับนี่ สวยๆครับสีเขียวครับนี่อันนี้ต่อไว้นานแล้วครับนี่ ยังไม่มีลูกค้ามาดูนะครับถ้ามาดูก็น่าจะใส่ RT 140นะครับ ถ้าใส่ RT 140ก็น่าจะประมาณแสนครึ่งๆนะครับนี่ ส่วนสาลี่นี่ตัวนี้13,000นะครับไม่แหนบนะครับ13,000ครับนี่ ส่วนแหนบนี่15,000ครับ นี่คือราคาที่ว่า ทำสีพร้อมนะครับไม่ใช่สภาพนี้ครับถ้าใครอยากได้สภาพนี้ก็ มาดูได้ครับ อยากได้ก็มาคุยกันเนาะ อีกตัวอยู่โน่นครับนี่โกงครับ นี่สาลี่ครับนี่ ตัวนี้ครับ อันนี้ถ้าลูกค้าสั่งเฮียก็ทำเนาะถ้าไม่มีลูกค้าสั่งก็จะมารอไว้แบบนี้แหละครับนี่ ยังไม่ได้เก็บงานนะครับตัวนี้ครับแต่ยังพอมีให้เลือกนะครับนี่ เก็บเล็กเก็บน้อยน่าจะสวยครับนี่ราคาถือว่าไม่แพงมากนะครับนี่ ราคา 15,000กับ13,000ครับ ตัวนี้เสร็จแล้วครับนี่ อันนี้13,000ครับนี่สภาพประมาณนี้นะครับถ้าเก็บงานครับ นี่ประมาณนี้ครับ มีเบรกด้วยนะครับนี่ตรงนี้ครับยังไม่ต่อครับนี่ เบรกมีนะครับเนี่ย นี่ เบรกครับ ตัวนี้นี่ โอ้ น่าจะโอ้โหทำเยอะเหมือนกันแหนบครับ แต่มีที่ปิดด้วยเนาะแจ๋วเหมือนกันครับ แต่พื้นเป็นไม้ครับนี่ ดูเหล็กข้างล่างโอ้ยแหนบครับหนาๆเลยครับนี่ ก็พอได้อยู่ครับถ้าทำใหม่นี่จำไม่ได้แน่นอนครับนี่ประมาณนี้ครับ ส่วนนี้160,000ครับ เครื่องยนต์นะครับโฟวินครับ160,000ครับนี่ตัวนี้160,000ครับพร้อมใช้ครับ นี่กุญแจมีครับไม่ไอไม่ดันครับนี่ใช้งานปกติทุกอย่างครับนี่ ส่วนนี้ จะเป็น ปั๊มน้ำเนาะแท่นปั๊มน้ำครับราคาก็โทรติดต่อสอบถามเฮียได้ครับ ว่าราคาเท่าไหร่เนาะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบราคาเหมือนกันครับเพราะว่านานแล้วเนาะจำราคาไม่ได้เหมือนกันครับ แต่ที่พร้อมใช้จะมีอยู่2ชุดนะครับนี่2ชุดครับ นี่ตัวนี้โฟครับนี่ สวยๆแรงๆครับ160,000ครับ ผมลองสตาร์ทแล้วครับ ทีเดียวครับ ติดครับ คัสซีรถกระบะครับหนาๆครับ เอาไปเข็น4-5 ตัน 3-4 ตันเนาะ5 ตันนี่ก็น่าจะเสริมแหนบอีกครับ สักประมาณ4 ตันน่าจะไหวครับโฟนะครับนี่ ช่วงล่างครับ สวยๆเรียบๆครับนี่ ส่วนเบอร์โทรผมให้ ประมาณกลางคลิปนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมให้อีกรอบเนาะประมาณนี้ครับ
ครับครับ
นี่เบอร์โทรนะครับนี่ท้ายคลิปครับติดต่อสอบถามเฮียได้ครับสินค้าในร้านก็จะมีประมาณนี้แหละครับนี่ ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีพี่ๆ FC ครับเจอกันคลิปหน้ารถสวยๆครับสวัสดีครับ